ได้เลย
เขียวไข่เขียว ค่ะพบกับการแสดงในชุดที่สองนะคะวันนี้เรื่องแกวมอนะคะ จ้า จ้า มาเวเลียงเนียงเต้านา นอนอบองนอเนียงสมเต้าพองนอนอบองนอเนียงสมเต้าพองนอบองนอนอบองนอสไรเนียงสมประบองตีดมนองสไรเนียงสมประบองตีดมนองบองเฮยนอว่าบองยองกระมุมเต้าลิงนอว่าแก้วหมอ บองเฮยนอว่าพองยองกระมุมเต้าลิงนอว่าแก้วหมอ ค่ะตอนนี้ก็อยู่กับการแสดงในชุดเรือมแกวมอนะคะจากทีมงานบ้านโบราณนะคะขแมรยืงนะคะ จุงกะไม่เอาปังโอนครบครบเนียนะคะเต้าข้างแนกเต้าข้างเกิดก็แวะชมได้นะคะแวะชมการแสดงได้นะคะกับการแสดงในชุดแกวมอนะคะซึ่งจากเราโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยาจากอำเภอปราสาทนะคะวันนี้เราจัดชุดวินิมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะจุงกะไม่เอาบองโอนครบครบคเนียนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะชมการแสดงก่อนนะคะ ด้านในก็มีอาหารรสๆนะคะให้แวะชมแวะซื้อแวะช็อปกันได้นะคะ จะ โมเวยโมเวยครูบาทาโมเวยโมตัวโมตัวโมปัมปิ้งหน่อยโคนเจ้า จ้า ค่ะ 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 ตอนนี้ก็อยู่กับการแสดงในชุดเรือมแคมอค่ะ โมเว้ย โมหะทมหอยหนอ ครูนี่เนาะ จ้ะ ครูคณะโมเตหนอ โอ้ ครูนี่โมหะทมเลยเนาะ จ้า จ้า ผ่านไปผ่านมาก็แวะชมการแสดงในบูธบ้านโบราณขแมร์ของយើងได้นะคะ จ้า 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 จุงกะแม่เอาบองប្អូន គ្រប់គ្រប់គ្នាนะคะ ថ្ងៃនេះក៏ការแสดงของโรงเรียนสุวรรณวิศิษฐ์วิทยา មកពីអំពើប្រាសាទเด้อ แม่เอาបងប្អូន จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า จ้าวันนี้นะคะเราก็อยู่กับการแสดงจากโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยานะคะ ในชุดเรื่อมแกวมอนะคะ กับบ้านโบราณเขมรนะคะ ซึ่ง ประกอบไปด้วย4อำเภอด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิง พนมดงรัก แล้วก็อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะคะ วันนี้ก็มีของดีของเด่นทั้งการแสดงนะคะ อาหารก็รสเลิศนะคะ สามารถแวะชมแวะชิมและแวะช็อปได้นะคะ ด้านในเลยนะคะ จุงกะแมวเอาบางโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียนะคะ ค่ะอยู่กับการแสดงจากโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยานะคะ วันนี้ ชุดที่2นะคะ วันนี้เป็นชุดการแสดงเรือมแกวมอนะคะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะชมแวะชิมแวะช็อปกันได้นะคะ กับบ้านขแมรยืงนะคะขแมรอำเภอกาบเชิงอำเภอปราสาทอำเภอพนมดงรัก แล้วก็ขวาวศรีนครินทร์นะคะ วันนี้4อำเภอร่วมด้วยช่วยกันนะคะสรรสร้างบ้านโบราณหลังนี้ขึ้นมานะคะ นำทีมโดยอำเภอปราสาทนะคะเป็นผู้จัดสร้างนะคะ ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ จุงก้าแมวบางโพนนะคะ สามารถแวะชมแวะชิมแวะช็อปของดีได้นะคะ ด้านในนะคะ ยังมีให้เลือกชมเลือกซื้อเลือกหาได้มากมายนะคะ ด้านในนะคะ หมูหันนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กบยัดไส้นะคะ แล้วก็จะมีอาหารอีกมากมายนะคะ เชิญแวะชมแวะชิมแวะช็อปได้นะคะ ด้านในนะคะ กับการแสดงในชุดเรื่องแกมอนะคะ จากเราโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยานะคะ บนเวทีบ้านโบราณบ้านสะแมพะเนินนะคะ ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเซลฟี่ได้นะคะ ด้านหน้าจะมีช้างน้อยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ด้านในก็จะมีกลองอย่างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ชั้นสองก็ยังมีมุมให้ถ่ายภาพได้มากมายเลยนะคะ กับการแสดงในชุดเรื่องแกมอนะคะ จากเราโรงเรียนสุวรรณวิจิตรวิทยานะคะ วงกันตรึมโรงเรียนสุวรรณวิจิตร